สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีนะครับสิมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับเกี่ยวกับเฮ็ดจังไดนะครับไข่มดแดงนะครับหั่งมดแดงของเฮาเวลาออกไข่จึงมีแต่ไข่ตรงๆไข่ใหญ่ๆเนาะครับเนาะผู้ลางคนบอกว่าเลี้ยงมาแล้วสองปีสามปี นะครับไข่มดแดงก็ยังบ่ทันเป็นไข่ใหญ่ยังเป็นไข่ฝากอยู่เนาะครับเนาะ จริงๆแล้วบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ศึกษาเรื่องว่าไข่ฝากกับไข่ตรงมานี่นะครับเพราะว่ามันมีในพื้นที่ของบ่าวศักดิ์ศรีมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับพี่น้องที่มัน แหย่ยามใดก็ก็บ่เป็นไข่ตรงจักเทื่อเป็นไข่ฝากทั้งเบิดเนาะครับหั่งนี้หลายแฮงครับคือจำนวนประชากรของมด มดแดงนะครับมดงานนะหลายแฮง แต่ว่าบ่มีแม่เป้งไปอาศัยอยู่ในหันเพื่อสิออกไข่เนาะครับพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องน่าแปลกอยู่นะครับ อยู่จุดนั้นอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างต้นไม้หลายๆต้นเป็นโพนนะครับพี่น้องเป็นเป็นจุดของโพนนะครับหั่งนี้มีแต่หั่งใหญ่ๆครับ ก็เลย มาค้นพบวิธีนี้โดยบังเอิญแล้วก็ หลังหลังจากนั้นสองปีบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ใช้วิธีนี้อยู่ในสวนของบ่าวศักดิ์ศรีจนสามารถขยายนะครับ ขยายการออกไข่ของมดแดงนี่นะครับออกไข่ของนางพญานี่ ทั่วสวนนะครับพี่น้องตอนนี้บ่มีพื้นที่ใดที่บ่ออกไข่นะครับพี่น้องแต่ว่ามันก็สิมีฤดูกาลอย่างที่ที่ได้เรียนกับพี่น้องไว้ว่ามันมีฤดูกาลของมันตั้งแต่เดือนมกรานะครับจนฮอด เดือนเมษายนนี่คือเป็นช่วงที่เขาเอิ้นว่าฤดูกาลนะครับหลังหลังจากนั้นก็สิมีออกปลาปลายครับพี่น้องก็จอบเบิ่งก็บ่หลายเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับเข้าเรื่องครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เลี้ยงแล้วหั่งบักใหญ่ๆแล้วมันบ่มีไข่นะครับมันมีตั้งแต่ไข่มดแต่ว่ามันบ่มีไข่นางพญาที่เข้ากินกันนะครับเนาะพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีใส่อยู่สองวิธีนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือวิธีที่หนึ่งครับพี่น้อง นี่เป็นวิธีที่ ใส่อยู่เป็นประจำนะครับก็เป็นวิธีที่ค้นพบในช่วงสองปีนั้นนำก็คือการนำผ้าโดยการที่เฮาแย่แล้วเฮามาพัก พี่น้องเห็นอุปกรณ์การแย่อยู่ทางหลังนี่เนาะครับเนาะนี่คือต้นนี้นะครับกำลังทดลองเลี้ยงใหม่ได้ปีหนึ่งเป็นต้นบักม่วงนะครับเป็นต้นบักม่วงพันธุ์ ฟ้าลั่นครับพี่น้องฟ้าลั่นก็หั่งก็ประมาณนี้ครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ หั่งเนาะครับแต่ว่าทั้งปีนี่ตั้งแต่ฮอดตอนนี้แล้วมาแย่เบิ่งนะครับก็มีตั้งแต่ไข่ผากอยู่นะครับเพราะว่าเป็นต้นที่เฮาขยายมาใหม่นะครับเป็นไข่ผาก เป็นไข่ผากบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้แย่มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีไปเอามาหั่งนึงเนาะครับไปแย่ไข่มดแดงหั่งนึงอยู่ต้นมะม่วง หั่งนึงได้สามขีดครับพี่น้อง เพราะว่าถ่ายให้มันตรงอย่างที่บ่าวศักดิ์ศรีบอกกับพี่น้องคือถ่ายมันตรงน้ำหนักปริมาณมันได้หลายครับพี่น้อง มดแดงบ่ค่อยหลายแต่ว่าไข่มีหลายนะครับ นี่คือ พอเขาแย่มาแล้วมันก็สิมีพวก มดแดงเอ้ยพวกนางพญาแม่เป้งหรือว่าไข่นะครับติดเข้ามาในนี่นะครับพี่น้องติดเข้ามาอยู่ใน ในกระบอกแยงของเฮานี่เนาะครับเนาะ เฮากะเคาะเอาตั้งแต่ ไข่มดแดงนะครับออกก็เหลือเล็กๆน้อยๆครับเฮาบ่เอาออกเบิดนะครับพี่น้องเฮาก็เอามาผาดนี่ครับผาดจังที่พี่น้องเห็นนี่คือเอามาผาดใส่กับต้นมัน นะครับเพื่อให้มดแดงและก็นางพญานะครับแม่เป้งหรือว่าไข่นะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เพิ่นได้มาร่วมกันกับ หั่งหั่งมดงานนะครับหั่งมดแดงที่อยู่ในนี้ พอเพิ่นมาร่วมกันนะครับเพิ่นฟักโตจากไข่เป็นการการฟักโตเป็นนางพญาเพิ่นก็สิคุ้นชินกับอยู่นี่คุ้นชินกับฟีโรโมนฟีโรโมนนี่ก็คือกลิ่นนะครับพี่น้องมดแดงนี่เพิ่นสิใส่กลิ่นนะครับการสื่อสารกันโดยการปล่อยฟีโรโมนคือการปล่อยกลิ่นปล่อยหยังให้เพิ่นล่ะเพิ่นอาจสิมักน้ำหอมบอกง่ายๆซะถ้าเป็นภาษา ของ คนเนาะคนก็สิว่า น้ำหอมครับพี่น้องนี่ล่ะก็คือ วิธีการของบ่าวศักดิ์ศรีปล่อยไว้ให้เพิ่นพัก แล้วก็ให้เพิ่นไข่ มดแดงเนี่ยยามเวลาที่มีไข่มดแดงหรือว่ามีนางพญามานะครับนางพญาเพิ่นก็สิไต่ไปเองเพิ่นได้แต่ว่ามดแดงที่เป็นไข่ครับไข่มดแดงเพิ่นสิขนครับ ขนขนเข้าไปไว้ในห้างเพิ่นพอมันแตกนางพญาก็สิเป็นส่วนหนึ่งของห้าง นะครับ บอกง่ายๆซะพี่น้องพี่น้องบอกว่านางพญามันบินมาเองได้แม่นครับผมบ่เถียงแต่ว่าการที่มดแดงก็คือสัตว์สังคมชนิดหนึ่งคือกันเด้ครับพี่น้องบ่มักอยู่ตัวเดียวเด้ครับบ่มักเฮ็ดห้างอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดห้างอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับก็คือวิธีการของเพิ่นนี่เพิ่นสิปล่อย ถ้าตัวใดบ่คุ้นชินกับกลิ่นก็สิบ่ค่อยบินเข้ามาเด้พี่น้องสังเกตเลย หลายๆคนบ่บ่สังเกตก็เลยพลาดเอ้ยแย่ก็เคยแย่อยู่ประจำต้นใดมีไข่ก็คือมีไข่ส่วนไหนบ่มีไข่ก็บ่มีบ่มีเลย เป็นเป็นไข่ฝากเบิดนะครับก็เลย ฝากพ่อแม่พี่น้องว่าถ้าเป็นไข่ฝากวิธีที่หนึ่งก็คือนำผ้ามาโดยวิธีการที่เฮาแย่แล้วเฮาเหลือติดไว้ ติดไว้เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เอามาผาดไว้ให้เพิ่นไต่ขึ้นไปเองเพิ่น มดแดงในห้างสิมาเก็บไข่ไปไว้ในห้างของเจ้าของพอฟักออกมานางพญาคือส่วนหนึ่ง ของครอบครัวนะครับเพราะนางพญาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว เวลาต่อไปเพิ่นก็สิไข่เพิ่นก็สิบินเข้ามาในห้างนี้ห้างนี้สิมีไข่ใหญ่ขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ค้นพบเมื่อสองปีที่แล้วนะครับก็เลยนำมาฝากมาตอนพี่น้องวิธีที่สองก็คือตัวนี้ก็คือเป็นวิธีที่ อ่ามันสิได้ปริมาณของนางพญาหลายกว่าที่ที่บ่าวศักดิ์ศรีเฮ็ดก็คือการผ่ามา ผ่ามาตัวนี้ ใส่วิธีการว่า สลับต้นที่มันมีไข่อยู่แล้วนะครับพี่น้องต้นที่มีไข่เวลาที่เฮาแย่ไข่มันจากที่สูงนะครับไข่มันตกลงมาข้างล่างเพิ่นก็สิขนไข่ขึ้นไป ไปเฮ็ดหั่งในบริเวณที่ต่ำประมาณเพียงนี้ครับประมาณเพียงนี้เพียงหัวนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีก็สิใส่ถุงพลาสติกเนาะครับผมถุงพลาสติกแห่งใหญ่ส่ำใดแห่งดีแต่บ่แม่นว่าบักใหญ่เด้ครับพี่น้องแห่งใหญ่ก็คือหมายความว่าถ้าน้อยๆมันก็สิใส่ยากเนาะมันสิกัดมือเฮาก็เอาจักประมาณ อ่าเก้าคูณสิบแปด สิบสองคูณยี่สิบเข้าไปสวมนะครับพี่น้อง สวมหั่งเพิ่นที่เพิ่นขนไข่ขึ้นไปไว้ขนไข่นางพญาขึ้นไปไว้บ่แม่นสวมหั่งที่มีแต่มดแดงเด้พี่น้องบ่แม่นเข้าใจผิดครับสวมหั่งที่เพิ่นขนไข่นางพญาจากการที่เฮาแย่มันก็สิมีไข่ตกลงไปแม่นบ่ครับไข่ตกลงไปแล้วประมาณหนึ่งมื้อเพิ่นสิพากันขนขึ้นไปจนแล้วเสร็จ หั่งที่อยู่ต่ำๆมันสิมีไข่เต็มด้วยครับพี่น้องไข่หั่งน้อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าไข่เต็มนะครับเฮาก็เอาถุงยางเฮาขึ้นไปสวมปั๊บนะครับ มัดปาก แล้วก็กรรไกรตัดกลับครับ เอามาหอดต้นไม้ที่เฮาต้องการที่สิให้นางพญาเพิ่นมาแพร่พันธุ์อยู่ในต้นไม้ตัวนี้เนาะครับเนาะต้นไม้ชนิดนั้นต้องมีมดแดงอยู่แล้วต้องมีฮังมดแดงพอแล้วเพื่อป้องกันนางพญา หรือว่าซั่นเพิ่นสิถือมดชนิดอื่นเข้ามากินนางพญาเพิ่นได้จะต้องมีมดแดงมีฮังมดแดงที่มันเป็นไข่ใหญ่นะครับพี่น้องคือเฮาต้องการที่ให้ฮังมดแดงตัวนี้มีไข่ใหญ่ในปีถัดไปเฮาก็ต้องเอานางพญาเพิ่นมานะครับ พอมาแล้วนะครับเปิดปากถุงไว้นะครับเปิดปากถุงพันถุงลงนะครับเอาไปวางไว้ต้นเพิ่น ส่วนหนึ่งแม่ที่มากับโตเพิ่นเพิ่นสิไต่ออกไต่ออกหาหม่องทำเลนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันสิมีมดงานเนาะครับมดงานนี่หวงแหนนางพญาน่ะสิมาขนนางพญาไปหาฮังของเจ้าของฮังทางในนี่เพิ่นก็สิขนนางพญาคือกันเพิ่นก็อยากได้คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะจำว่าเฮาอยากได้ผู้นำเพิ่นก็สิขนไปไว้ในฮังเพิ่น นี่ก็เป็นหลักการสองหลักการที่ใส่แล้วประสบผลสำเร็จถ้าผู้ใดมีหลักการอีหยังดีๆมาแชร์กันก็ แชร์กันในช่องบ่าวศักดิ์ศรีได้เดี๋ยวสิเป็นเหมือนสื่อกลางนะครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้ เวลาที่พี่น้องอ่านคอมเมนต์พี่น้องก็สิพอได้นะครับได้ความรู้ใหม่ๆเข้าไปนำนะครับบางที่ความรู้ถ้าเฮาบ่บอกสู่กันฟังลางคนก็คิดบ่พ้อครับพี่น้องก็อยากให้ผู้ใดมีความรู้ในเรื่องมดแดงที่ ที่แตกฉานที่เก่งๆก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับเพื่อที่ให้เป็นประโยชน์กับอ้ายกับน้องเฮาหลายที่สุดแชร์ประสบการณ์อ่ะเรื่องนึงที่ขาดบ่ได้เลยก็คืออาหาร ก็สิเว้าเรื่องอาหารในในมื้อนี้ก็มีคนถามว่าบ่าวศักดิ์ศรีให้ให้แมงซ้อนนี่ให้แมงซ้อนนี่ สามสี่ มื้อให้ตัวนึงต่อหั่งต่อต้นอิหยังจังซี่นะครับ มันบ่มีอิหยังที่ประหยัดกว่านี้อีกแล้วบ่เพิ่นว่าครับอันเนี้ยแนวประหยัดที่เฮาบ่ได้เสียเงินก็คือ เวลาที่เฮาเปิดไฟยามคืนมันสิมีแมงเขียวมานะพี่น้อง มีแมงเขียวแมงกุจีแมงอีหยังมานะครับจับขึ้นแมงเขียวแมงกินูนนะครับบีบหัวโป๊ะครับเก็บไว้บีบหัวโป๊ะเก็บไว้เอามาไฟเพิ่นกินครับ เอามาวางไว้เพิ่นซื่อๆครับนี่ก็กัดละครับนี่จังซี่ละครับ เอามาวางไว้ให้เพิ่นซื่อๆเดี๋ยวเพิ่นสิขนขึ้นห้างเพิ่นเองนะครับในบริเวณที่บ่แม่นต่ำโพดนะครับแต่ต่ำเกินไปลางเทื่อมันก็สุ่มเสี่ยงกับมดชนิดอื่นๆที่ที่อาศัยอยู่อยู่ในดินนะครับ อย่างเช่นมดลีนมดดำมดงามอิหยังที่อาศัยอยู่ในดินแต่ว่าที่มดที่อยู่เทิงๆนะครับพี่น้องก็เฮาวางไว้เทิงงาไม้มองได้ก็ได้ครับ บ่แต่มันบ่หล่นลงมาแป๊บเดียวครับบ่เกินสองนาทีครับเพิ่นสิ แบกของเพิ่นขึ้นไปนะครับพี่น้องพี่น้องบ่ต้องกลัวว่าลมสิพัดร่วงด้วยหยังคราวเดียวครับถ้ามีตัวนึงมาพ้อเพิ่นสิปล่อยกินแล้วก็เอิ้นหมู่เพิ่นมานะครับแล้วก็ขนขึ้นห้างเพิ่นไปใหญ่ปานใดเพิ่นก็ขนขึ้นได้ครับว่าแต่บ่เอาสร้างไปให้เพิ่นนะครับอาหาร นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นวิธีการนะครับขอทวนวิธีการอยู่หนึ่งก็คือการแย่แล้วนะครับนี่กัดอีกแล้วครับพี่น้องแย่แล้วก็เอาไม้แย่นะครับบวกกับแม่เป้งหรือว่าไข่มดแดงที่ยังมีอยู่มาผาดนะครับ มาพาดไว้เพิ่นสิไต่ไปแล้วเข้าฮังนะครับหรือว่าเพิ่นสิขนไปเข้าฮังเพิ่นนะครับในส่วนของไข่สองก็คือการไปพามาแบบเป็นฮังนะครับฮังที่เฮาแหย่อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนามันเกิดการโลนการหยังของไข่นะครับเพิ่นสิขนไข่ขึ้นมาใส่ฮังเพิ่นนะครับเอาถุงยางไปครอบปิดเอามาวางไว้นี่เพื่อให้เพิ่นได้กระจายและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของนางพญานะครับถ้าเพิ่นบ่แม่นส่วนหนึ่งเพิ่นเพิ่นสิบ่บินมาง่ายๆเด้อครับพี่น้องก็คือคนในครอบครัวไผครอบครัวมันคือกันเนาะครับ อันนี้ก็บ่าวศักดิ์ศรีสิอยากฝากไว้ให้พี่น้องส่ำนี้เนาะครับเดี๋ยวมื้อหน้าเฮามีความรู้ดีๆอีหยังเอามาคุยกันแชร์กันให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ